เดี๋ยว ช่วยตั้งไว้ล่าง เสียที่ไปที่หนึ่ง คนข้างนอกอยู่เยอะ ตั้งไว้ล่างตั้งไว้ล่าง ตั้งล่างเลยตั้งล่างไม่ต้องเอียง เดี๋ยวเดี๋ยวตลอด
สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ เออคริสต์มาสเนี่ยผมได้ชื่อว่า ปีนี้เราให้ชื่อคริสต์มาสว่าคริสต์มาส รักที่ยิ่งใหญ่ รักที่ยิ่งใหญ่มันหมายความว่าอะไร มีพระคัมภีร์ข้อหนึ่งกล่าวไว้ดีบอกว่า ผู้ที่ไม่รัก ก็ไม่รู้จักพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก ทำไมพระเจ้าจึงทรงเป็นความรัก จริงๆแล้วเนี่ย มนุษย์ไม่ค่อยรักพระเจ้าหรอก แต่พระเจ้ารักมนุษย์ ถามว่าครั้งแรกผมรู้จักพระเจ้าเนี่ย ผมรักพระเจ้าเปล่าผมก็ ไม่ได้รักพระเจ้าหรอก แต่มีคนเขาบอกว่าพระเจ้ารักคุณ และในพระคัมภีร์ก็เขียนไว้ชัดเจนว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก แล้วแล้วพระเจ้ารักเรายังไง ผมก็ยังสงสัย ตอนที่ผม ยังไม่ได้เชื่อพระเจ้า ผมก็สงสัยว่าพระเจ้ารักเรา พระเจ้ารักเรายังไง เรียกว่าพระเจ้ารักเรา แล้ววันคริสต์มาสอ่ะทำไมชื่อว่ารักที่ยิ่งใหญ่ เพราะว่าอะไร เพราะว่า พระเจ้าเนี่ยรักเรา พระเจ้าประทานพระบุตร พระบุตรก็คือพระเยซูคริสต์อ่ะ ลงมาเกิดในวันที่ ยี่สิบห้า นี่แหละ วันคริสต์มาสก็คือเป็นวันเกิดของพระบุตร หรือพระเยซูคริสต์เจ้า ของเรา อ้าวแล้วทำไมเรียกว่าเป็นความรักล่ะ ให้ ให้พระบุตรมาเกิดแล้วทำไมถึงเป็นความรัก เพราะว่าพระเจ้ารักเรา เป้าหมายของพระเยซูคริสต์เนี่ย พระบุตรเนี่ย ที่เกิดมาในโลกเนี่ย เพื่ออะไร พระเยซูคริสต์มีเป้าหมายชัดเจน คือไปที่กางเขน อ่าแล้วทำไมเราคิดเอ๊ะ ทำไมเป้าหมายถึงไปที่กางเขน กางเขนเนี่ยสมัยโบราณเนี่ย กางเขนมีความหมายว่าเป็นที่ที่ลงโทษคนที่ทำชั่วทำบาปข่มขืนร้ายแรงที่สุด ถ้าธรรมดาตัดคอ แต่ถ้าร้ายแรงที่สุดมันชั่วมากที่สุด ให้ไปที่กางเขน คือเอาชีวิตไปตรึงที่กางเขน และเป็นการตายที่ทุกข์ทรมานที่สุด ทำไมพระเยซูคริสต์มีเป้าหมายที่กางเขน ทำไมไปที่กางเขน ท่านรู้ไหมว่าพระเยซูคริสต์ไปที่กางเขนเพื่ออะไร ในพระคัมภีร์บอกชัดเจน บอกว่าพระเจ้าประทานพระบุตร เพื่อมาลบล้างพระอาชญาซึ่งเกิดกับเรา เพราะเราทั้งหลายเป็นคนบาป มนุษย์ทุกคนเนี่ยเกิดมาผมเชื่อว่านะ ถ้าอายุแปดสิบแล้วบอกไม่เคยทำบาปเลยเนี่ย คุณจะเชื่อไหม ผมไม่เชื่อ อายุยี่สิบทำบาปไหม ผมก็ไม่เชื่อว่าไม่ทำบาปเลย หรือคุณจะยกมือ ผมไม่เคยทำบาปเลย ในที่นี้ผมว่าไม่มีใครกล้ายกมือนะผมว่า ทุกคนมนุษย์ทุกคนพระเจ้าบอกในพระคัมภีร์บอกว่า มนุษย์ทุกคนเป็นคนบาป เมื่อเราเป็นคนบาป เราก็ต้องชดใช้บาปที่เราทำ แต่ว่าเพราะว่าพระเจ้ารักเรารักที่ยิ่งใหญ่เนี่ยพระเจ้ารักเรา พระเจ้าประทานพระเยซูไปที่กางเขนเพื่ออะไร เพื่อรับโทษแทนเรา รับโทษบาป ทุกคนมีบาป แต่พระเจ้ายอมให้พระบุตรองค์เดียวคือพระเยซูคริสต์เนี่ยมาที่กางเขน เป้าหมายที่กางเขนคือเพื่อรับโทษแทนเรา เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์จึงบอกว่าถ้าเราสารภาพความผิดบาปของเรา พระเจ้าจะโปรดยกโทษบาปให้เรา ที่พระเจ้ายกโทษเพราะอะไร เพราะว่าพระบุตรนั้นไปรับโทษแทนเราแล้วที่กางเขน นี่แหละคือความรักที่ยิ่งใหญ่ กษัตริย์ดาวิดได้ตรัสเกี่ยวกับพระเจ้าไว้ชัดเจน บอกว่าพระเจ้าผู้ทรงอภัยในความผิดบาปของเรา แต่ดาวิดเขียนไว้ได้เพราะพริ้งมาก พูดเกี่ยวกับพระลักษณะพระเจ้าอยู่ ประมาณห้าประการ ผมจะพูดให้พี่น้องฟัง ประการแรกคือพระเจ้าผู้ทรงให้อภัยความผิดบาปของเรา นี่คือประการที่หนึ่ง ประการที่สองก็คือพระเจ้าทรงรักษาโรคทั้งสิ้นของท่าน ประการที่สาม พระเจ้าไถ่ชีวิตท่านจากปากแดนผู้ตาย ประการที่สี่ พระเจ้าสวมความรักมั่นคงและพระกรุณาให้แก่ท่าน ประการสุดท้าย พระเจ้าให้ท่านอิ่มด้วยของดีตลอดวันคืนชีวิตของท่าน หมายความว่าถ้าชีวิตของท่านเดินไปกับพระเจ้าแล้ว สิ่งต่างๆที่ผมพูดมาห้าประการเนี่ย พระเจ้าจะประทานไว้ในชีวิตของท่าน และผมกล้าพูดได้ว่าทั้งห้าประการ พระเจ้าก็ได้ประทานให้กับผม เมื่อกี้เขาเกริ่นบอกว่าประวัติของผมยากจน จริงๆผมเกิดในครอบครัวที่มีลูกเก้าคน พ่อแม่มีลูกเก้าคน ก็ไม่ได้ร่ำได้เรียกว่ายากจนดีกว่า เพราะว่ากินผักดองทุกวันนะครับ ผมกินผักดองทุกวัน ยังจำได้ผักดอง แต่ว่าพระเจ้าก็เปลี่ยนแปลงชีวิตเรามากมาย แต่ใจจริงๆนะผมอยากจะยกตัวอย่างแค่สองตัวอย่างในชีวิตผมที่สำคัญสำคัญนะ ที่ว่ามันเกิดในชีวิตของผมจริงๆ สิ่งแรกก็คือว่าในพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าผู้รักษาโรคทั้งสิ้นของท่าน มีกลางคืนค่ำคืนหนึ่ง คุณพ่อผมเขาเจ็บปวดมาก เขาก็มาร้อง แล้วผมก็ได้ยินเสียงพ่อร้องก็วิ่งเข้าไปในห้อง พ่อเนี่ยถ่ายออกมาเป็นเลือดหมดเลย ผมก็อุ้มพ่อไปที่โรงพยาบาล ปรากฏว่าเขาตรวจแล้วว่าเป็นมะเร็ง เป็นมะเร็งที่กระเพาะ คราวนี้ก็ต้องตัดสินใจว่าจะผ่าหรือไม่ผ่า ถ้าผ่าก็ห้าสิบห้าสิบ คือโอกาสตายเท่ากับโอกาสเป็น พี่น้องไม่มีใครกล้าตัดสินใจ ก็บอกให้ผมตัดสินใจ ถ้าผมตัดสินใจผ่า แล้วพ่อตาย ความผิดก็เป็นผมฆ่าพ่อตัวเอง มันก็เป็นการตัดสินใจที่ยาก แต่ผมก็ต้องตัดสินใจ เพราะเขาให้ผมตัดสินใจ ผมก็ต้องตัดสินใจ แต่ผมบอกพระเจ้าบอกว่า พระเจ้า ผมอธิษฐานต่อพระเจ้าบอกว่า ขอให้คุณพ่อผ่าแล้วไม่ตาย แล้วให้อยู่ห้าปี แล้วให้ตายอย่างสงบด้วย เพราะว่าคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยตายทุกข์ทรมานมาก พ่อผมก็เข้าไปผ่า ผ่าเสร็จแล้วออกมา ก้อนเท่านี้ ก้อนเท่าลูกฟุตบอล เนื้องอกก้อนเท่าลูกฟุตบอล แล้วก็เป็นมะเร็งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่พระเจ้ารักเรานะ พระเจ้าช่วยเราเสมอ อย่างที่บอกว่าพระเจ้าผู้รักษาโรค พระเจ้าก็ พ่อผมก็ผ่าตัดหลายรอบนะ แต่ว่าก็รอดมาทุกครั้งอะ แต่พ่อผมนี่แปดสิบกว่านะ แปดสิบห้านะ ผ่าตัดนี่ คนอื่นนะเจ็ดสิบกว่าที่ไปผ่าพร้อมพ่อผมนะ ตายเรียบเลย ตายหมดทุกคน มีพ่อผมคนเดียวอะที่แปดสิบกว่าแล้วไม่ตาย อาจารย์ก็บอกว่า อากง ทำไมลือไม่ตายสักทีวะ เพราะโดนผ่าตัดไปหลายรอบจริง แต่ท่านก็รอดมาจนหมด จนสุดท้ายในชีวิตของท่านนะ หลังจากผ่าตัดเสร็จแล้วท่านก็อยู่ไปอีกห้าปี ตามที่ผมอธิษฐาน แล้วมันมันที่พิสดารที่สุดก็คือว่าเขาเอาชิ้นเนื้อเอาชิ้นเนื้อที่ในกระเพาะของพ่อผมไปตรวจอีกรอบหนึ่ง ปรากฏว่าไม่มีเซลล์มะเร็ง โอ้แปลกไหม ผมเลยรู้สึกว่าพระเจ้าเนี่ยรักรักครอบครัวของเรา พระเจ้าช่วยเรา แล้วตอนที่พ่อผมเสียชีวิตเนี่ย เสียแบบไหนรู้ไหม ผมอธิษฐานบอกว่าให้พ่อเนี่ยเสียชีวิตแบบสุขสงบ ปรากฏว่าหลังจากที่ห้าปีแล้วเนี่ย คือสองสามปีแรกเนี่ยจะผ่าตัดหลายรอบ ผ่าซ้ำผ่าซากผ่าไปเยอะแยะ แต่สุดท้ายก็รอดมาจนหมด จนถึงปีที่ห้า ปีที่ปีที่สี่ ปีที่ห้าเนี่ยพ่อผมไม่ได้ผ่าตัดแล้ว สองปีหลังนี้ไม่ได้ผ่าตัดแล้ว เพราะว่าท่านจะเก้าสิบแล้ว ก็ไม่มีอาการใดๆ ท่านก็เป็นคนปกติ ก็หายดีปกติ แล้ววันหนึ่งพ่อก็กินข้าวเช้า กินข้าวเช้าแล้วก็ขึ้นไปนอน นอนเสร็จแล้วพ่อก็ไม่กลับมาอีกเลย คือพ่อผมเนี่ยไม่ได้ตายแบบว่าหูลงไปดิ้นกับพื้นแล้วดิ้นโอ้ยแทบตายแล้วก็ลากไปโรงพยาบาลแล้วตาย แต่พ่อผมไม่ได้ตายแบบนั้นเลย พ่อผมกินอาหารเช้า ก็ยังสุขสบายดีพูดจาอะไรได้เรียบร้อย แล้วขึ้นไปนอน คือเขากินอาหารเช้าเสร็จแล้วเขาจะนอน พอนอนเสร็จปุ๊บเขาไปเลย คือว่าเขาสิ้นชีวิตไปแล้ว คือเขาหลับไปแล้วเขาตายไปเลย ผมก็ขอบคุณพระเจ้านะ เพราะว่าพระเจ้ารักเราจริงๆ เราไม่ได้ตายแบบทุกข์ทรมาน พ่อผมไม่ได้ตายแบบทุกข์ทรมาน อันนั้นเป็นชีวิตของพ่อ แล้วเมื่อกี้ผู้นำบอกว่าผมก็ชีวิตเฉียดตาย เดี๋ยวจะเล่าเรื่องเฉียดตายให้ฟัง มีวันหนึ่ง ผมไอมาก อาจารย์ก็สงสัยอาจารย์บอกว่าหมอสมภพไปถ่ายเอ็กซเรย์ดูผมก็ไปถ่ายเอ็กซเรย์ พอถ่ายออกมาปุ๊บ พบก้อนเนื้อสองก้อนอยู่ในปอด อาจารย์บอกว่าเอ๊ะมันสงสัยว่าทำไมมันมีวะแล้วตระกูลนี้มันชอบเป็นมะเร็ง ตระกูลผมนี่ได้ตายด้วยมะเร็งทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นผมก็เหมือนกับถูกหวยอ่ะ เรียกว่าถูกหวย อาจารย์บอกว่าอ่ะพิสูจน์หน่อยสิส่งผมไปสแกนคอมพิวเตอร์สแกนคอมพิวเตอร์หมายความว่ายังไงหมายความว่าตัวผมอาจจะนอนถ้าทุกคนเคยเห็นนะที่เขาสแกนคอมพิวเตอร์เขาจะนอน แล้วเขาก็จะฉีดสีเข้าไปในเส้นเลือดเข้าไปในเส้นเลือดแล้วก็เข้าไปในปอดเพื่อจะดูว่าไอ้ก้อนเนื้อก้อนนี้ เออเดี๋ยวขอโทษนะครับติดประกาศข่าวนิดนึงรถเก๋งสีขาวยี่ห้อฟอร์ดป้ายแดงช่วยเลื่อนรถหน่อยครับ รถเก๋งสีขาวยี่ห้อฟอร์ดป้ายแดงช่วยเลื่อนรถหน่อยครับ
โอเคแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วเอาเรียบร้อยขอโทษทีผมก็ส่งเลย แล้วขอบคุณครับ ผมก็ไปนอนอุโมงค์เขาเรียกว่าไปอุโมงค์นะนอนอยู่ในนอนนอนอยู่เนี่ยแล้วไอ้เก้าอี้เนี่ยมันไอ้เตียงนอนเนี่ยมันจะเลื่อนเข้าไปในอุโมงค์ เข้าใจไหมฮะตัวเนี่ยอยู่ในอุโมงค์ก็จะสแกนสแกนที่ปอดอ่ะ ผมก็ไปนอนอยู่ในอุโมงค์ เขาเรียกว่าสแกนคอมพิวเตอร์เพื่อจะตรวจว่า ไอ้ปอดของผมเนี่ยไอ้ก้อนเนื้อเนี่ยมันเป็นชนิดไหน แล้วมันมีระบบการฉีดสีเข้าไปด้วยเพื่อให้แน่นอนเขาฉีดสีเข้ามาในร่างกายด้วย ผลปรากฏว่าตรวจออกมาแล้ว อาจารย์ท่านก็นิสัยดี คือท่านไม่เขียนคำว่าอาจจะนะท่านเขียนคำว่าคุณเป็นมะเร็งเลยผมตกใจเลยเขียนแบบนี้ เพราะสแกนคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาบอกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ โอกาสผิดพลาดนี่แทบจะไม่มี แล้วผมก็โชคดีโชคดียังไงรู้ไหม เขาเข็นผมไปสองครั้งไงครั้งแรกเข้าไปอุโมงค์ตรวจเสร็จอ่านผลเสร็จออกมาไม่แน่ใจขออีกหนึ่งรอบเข้าไปอีกหนึ่งรอบ ออกมาอีกทีหนึ่ง คราวนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่อาจารย์บอกร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าตรวจให้ตรวจให้พิเศษคุณเป็นหมอให้คุณสองรอบ แล้วรู้ไหมมันเป็นยังไงผมเกือบจะเป็นลม เขาก็ตอบมาเลยอาจารย์ก็ตอบบอกว่าคุณเป็นมะเร็งปอด ผมก็เตรียมตัวเขียนพินัยกรรมแล้วตอนนี้ เพราะว่ามันตายแน่ๆมะเร็งปอดนี่มันตายแน่ๆผมรู้อยู่แล้วผมเป็นหมอเนี่ยมะเร็งปอดนี่ตายเร็วด้วย เพราะว่าปอดมันเปลี่ยนไม่ได้อะจะตัดปอดแล้วไปเอาปอดคนอื่นมาเดี๋ยวนี้ผมหาไม่ได้ สมมุติผมอยากได้ปอดใครสักคนหนึ่งเนี่ย แล้วต้องมีเหมือนผมนะ ต้องมีกรุ๊ปเลือดเหมือนผม ต้องมี ดี เอ็น เอ คล้ายกับผมด้วย ก็มีแต่พี่น้องนั่นแหละ แล้วพี่น้องก็จะยอมเหรอ ถ้าตัดปอดให้ผมเขาก็ต้องตายอ่ะ <laughs> ผมรอดเขาตายใช่ไหม เพราะมันไม่มีทาง มันตายแน่ๆ อาจารย์ก็บอกว่า ไม่เป็นไร อาจารย์ที่เป็นเป็นประจำประจำตัวผมนะ ก็บอกไม่เป็นไร เอาให้แน่ๆเลยคราวนี้ ไปส่องกล้องเลย คือว่าแทงไอ้กล้อง แทงกล้องจากปากเราลงไปหาปอด แล้วตัดมันออกมา ตัดไอ้เนื้อตัวนั้นออกมาดู ว่ามันจริงหรือมันปลอม ผมก็ขอบคุณพี่น้องนะ วันที่ผมไปไปเข้าห้องปอดที่จะไปตัดนะ พี่น้องในโบสถ์ก็ไปอธิษฐานมากเลย อธิษฐานให้ผมรอดชีวิต พี่น้องก็อธิษฐานอยู่ในอยู่ในห้องนั้นน่ะ อยู่ในอยู่ในหน้าที่ศรีราชน่ะไปตัด ตัดเสร็จก็กลับบ้าน รอฟังผล สิบห้าวันต่อมา ผมไปฟังผล ผมตอนผมขึ้นกระไดนี่ผมเกือบจะ ก้าวกระไดมันมีสามขั้นเองนะ ผมนี่ก้าวไม่ขึ้นเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ากลัวว่าเขาบอกว่า ตอนนี้ของคุณร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว คุณเป็นปอด คุณเป็นมะเร็งแน่นอน ผมก็ก้าวขึ้นกระไดก็ยากมาก ยอมรับจะก้าวขึ้นกระไดมันเกือบจะไม่มีแรงก้าวขึ้น เพราะว่ามันตัดสินแบบว่าตายกับเป็นนะ มันตัดสินแค่นั้นเอง ไอ้กระดาษใบนั้นออกมาเนี่ยตัดสินว่าคุณตายหรือคุณเป็น ผมก็ขอบคุณพระเจ้า ผลออกมา เขาบอกว่าไม่มีอะไรเลย ไม่มีเชื้อโรค ไม่มีอะไรในปอดเลย เขาดูดน้ำมาตรวจด้วย ตรวจทั้งชิ้นเนื้อ ตรวจก็ปกติดี แปลกไหม ตอนที่ผมสแกนคอมพิวเตอร์เขาบอกว่าผมเป็นมะเร็ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผมไปตรวจชิ้นเนื้อออกมากลับกลายเป็นมันหายไปแล้ว อีกสามเดือนต่อมาผมก็ไปถ่ายปอดใหม่อีกหนึ่งรอบ ปรากฏว่าพอถ่ายเสร็จปอดผมกลับไม่มีอะไรเลย เหมือนกับมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาเลย ก็เป็นปกติอาจารย์อ่านว่าเออก็ปกติดี คือไอ้ไอ้ก้อนที่มันเห็นสองก้อนมันหายไปแล้ว ผมก็ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าทำให้ผมผ่านความตาย แต่มีครั้งหนึ่งในชีวิต คราวนี้ตายจริงๆเลย คราวนี้ไม่ไม่ผ่านความตายแล้ว ตอนนั้นยังไม่ตายเพราะเรายังหายใจ มีอีกครั้งหนึ่งผมมีในชีวิตมีแค่สองครั้งเองที่เรียกว่าเฉียดเฉียดความตาย มีวันหนึ่งผมไอมาก ภรรยาผมก็สงสัยว่า เอ๊ะทำไมผมไอมาก ไอผิดปกติ ก็บอกอย่างนี้ต้องส่งโรงพยาบาลนะ เพราะท่าทางจะผิดปกติ ผมก็เอาไปก็ไป พอไปโรงพยาบาลเท่านั้นแหละ ไอแล้วมันจะเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นจนถึงจุดที่ว่าเริ่มต้นหายใจไม่ออก ผมหายใจไม่ออก ภรรยาผมก็ตะโกนบอกว่าหมอ เขาหายใจไม่ออกแล้วสามีฉันหายใจไม่ออกแล้ว คือชักแล้วอ่ะคือชักแล้วอ่ะชักแล้วก็ชากแรงกระชากทุกอย่างนะ เขาให้น้ำเกลือกระชากแรงอะตอนนั้นตอนนั้นเริ่ม เหมือนกับมันจะไม่หายใจอ่ะเหมือนปลามันไม่หายใจอ่ะมันจะตายอ่ะมันชักแล้วชักแล้วกระชากกระชาก ภรรยาผมก็ตะโกนบอกว่าหมอ คนไข้ไม่หายใจแล้ว หมอก็คราวนี้วิ่งพลาดแล้วตอนนี้ไม่หายใจ แล้วจริงๆแล้วมันเป็นยังไงอธิบายพี่น้องฟัง คือวันตอนที่ไม่หายใจมันจะเป็นมันจะทุกข์ทรมานมากคือมันจะหายใจไม่ออกแล้วก็ค่อยๆหมดไปลมหายใจค่อยๆหมดหมดจนกระทั่งมันหยุด หยุดหายใจแล้วก็สิ่งที่ผมรู้สึกตอนนั้นก็คือว่ามันมืด มันมืดไปหมดเลยนะตาผมนะตาลืมเลยแต่ว่ามองไม่เห็นอะไรเลย มันมืดไปหมด ก็คือผมไม่หายใจไปแล้วตอนนั้น ภรรยาผมก็ ร้องไห้เพราะว่าตายเนี่ยมันเห็นเห็นผัวเราสามีเราตายแล้วตรงเนี้ย พอดีโรงพยาบาลนั้นเป็นโรงพยาบาลมิชชั่นนะมันมีรูปพระเยซูอยู่ตรงนั้น ภรรยาผมไปคุกเข่าต่อต่อหน้ารูปพระเยซูเลยบอกว่าขอพระเจ้าทรงโปรด ช่วยสามีของฉันด้วย ร้องไห้ใหญ่ภรรยาร้องไห้ใหญ่ แล้วก็อธิษฐานต่อพระเจ้าตรงนั้นตรงนั้นเลยคุกเข่าตรงนั้นอธิษฐานตรงนั้น ขอบคุณพระเจ้านะ หมอคนแรกใส่ท่อลงไปใส่ไม่เข้าเพราะว่าคนที่ไม่หายใจเนี่ยหลอดลมจะตีบ จะแทงแทงเข้าไปในนั้นแทงไม่เข้า วิ่งไปตามหมออีกคนหนึ่งมาเป็นหมอดมยาคราวนี้คนนี้เก่งหน่อย ลงมาปุ๊บแทงอีกทีหนึ่ง เข้าไปเลย คงระยะเวลาวิ่งเนี่ยคงประมาณสามนาทีพอดี คือมนุษย์เนี่ย กำหนดมนุษย์ทั่วไปนะ กำหนดให้คุณสามารถไม่หายใจได้สามนาทีเท่านั้น ถ้าเกินสามนาที คุณตายถ้าที่ตายสนิทเลยนะตายแบบตายจริงๆเลยไม่มีการตื่นนะ พอดีหมอดมยาคนนี้เขาก็ใส่ลงพอดีคงจะพอดีสามนาทีพอดีคิดว่านะคิดว่าน่าจะสามนาทีพอดีเพราะตอนนั้นผมไม่รู้ไปแล้วผมตายไปแล้ว ก็ขอบคุณพระเจ้านะที่ภรรยาผมคุกเข่าอธิษฐานต่อพระเจ้าไม่งั้นผมคงจะตายไปแล้ว ดาวิดเขียนเขียนพระลักษณะพระเจ้าข้อที่สามว่า ข้อหนึ่งบอกว่าพระเจ้าทรงอภัยความผิดบาปข้อสองบอกพระเจ้าทรงรักษาโรคข้อสามบอกว่าพระเจ้าทรงไถ่ชีวิตท่านจากปากแดงคุกตาย ผมขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้า ไถ่ชีวิตผมมาจากแดกปากแดงคุกตายจริงๆผมตื่นมาหลังจาก เสียชีวิตไปสองวันไม่ได้เสียชีวิตคือว่าหลังจากที่เขาใส่ท่อแล้วผมอยู่ใน ไอ ซี ยู สองวันนอนทั้งสองวันเลยไม่ได้ตื่นขึ้นมาเลย พอวันที่วันที่สองตื่นขึ้นมาปุ๊บ ภรรยามาเยี่ยม จำภรรยาไม่ได้เลย ไม่รู้ว่าใครมาเยี่ยม แล้วเราเป็นใครก็ยังไม่รู้ ก็คือว่าสมองมันคงจะถูกเหมือนกับว่าเสียชีวิตไปแล้วมันขาดความจำไปบางส่วน ผมจำไม่ได้เลย แล้วอยู่ใน ไอ ซี ยู สองวัน ผมก็จำไม่ได้ว่าผมเป็นยังไง ภรรยาผมก็เริ่มร้องไห้เลยตอนนี้ เอาแล้วไง สามีเราจำเราไม่ได้แล้ว ใช่ไหม ถ้าจำไม่ได้ก็ลำบากแล้ว ตอนนี้ชีวิตจะลำบาก เขาก็อธิษฐานพระเจ้ามากมาย สุดท้ายผมก็หลับไปอีกวันหนึ่ง วันที่สามตื่นมา เออ คราวนี้แปลก ผมจำทุกสิ่งทุกอย่างได้หมด จำว่าตัวเองเป็นหมอฟัน มีภรรยาชื่ออะไร ภรรยาผมก็เออ ขอบคุณพระเจ้าจริงๆ พระเจ้ารักเรา พระเจ้าเป็นความรัก พระเจ้ารักเรา และพระเจ้าก็ช่วยเราเสมอ อยากจะบอกพี่น้องว่า พระเจ้านั้นรักคุณมากมาย เป็นรักที่ยิ่งใหญ่จริงๆ และพระเจ้าก็เป็นรักที่ยิ่งใหญ่กับผมเสมอ ผมจึงเดินทางอยู่ในพระเจ้า เชื่อในพระเจ้า แล้วก็ฝันว่าชีวิตนี้จะเชื่อพระเจ้าไปถึงตลอดชีวิตของผม จนผมสิ้นชีวิตจริงๆ ขอบคุณพระเจ้าครับ